นะพร้อมยังจ๊ะ
ให้ทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็คือ
เพราะว่า
อันเนี้ย
ความจริงเราจะเกิดหมดเลย
นะฟังหนูนะอันเนี้ยเดี๋ยวเรากำลังจะทำการต้มอาหารใช่ใช่นะเห็นไหมว่าหม้อข้างหน้าของน้า
เอาไปต้มเหรอ นี่ไง ใช่ไหม
ไม่หม้อสีฟ้าเห็นไหมเออระวังร้อนนะต้องระวัง
นี่ไง ไม่ร้อนนี่ข้างบนเนี่ยอ๋อจับได้
ไม่ร้อนเหรออ๋อเหรออ่ะนะ ลองดูซิว่าน้ำข้างในมันเดือดยัง
ชีวิตจริงเรารู้ดีๆเลย
นะน้ำข้างในมันเดือดยัง
เดี๋ยวเปิดดูนะ
อ่ะเปิดดูค่อยๆนะระวังนะ
ไม่เดือดยังไม่เดือด
อุ้ยเดือดแล้ว
ม
เออั
นรวมตัวกันเนี่ย
อ่ะนะเปิดเอาออกเอาฝาออก
โอเค
โอเคโอ้เก่งมากหงายฝาไว้ถูกต้องนะเอามาเอาเส้นสีเหลืองๆโอเคใส่ลงไปใช่ค่อยๆ
เนี่ยเหรอ ใส่เลยเหรอ
ใช่ค่อยๆใส่ระวังน้ำกระเด็นนะ
โอเค
โอเคอุ้ยหกเปล่าระวังนะไม่ต้องเอามือจุ่มลงไปนะ
เดี๋ยว เนี่ย
โอเคค่อยๆใส่บะหมี่ลงไปโอเค
นี่มันตกแล้วไม่เก็บเหรอ
ไม่เป็นไรทิ้งเลยทิ้งเลยดิหนูค่อยเก็บทีเดียวนะระวังหม้อร้อนนะจ๊ะ
โอเค
โอเค
ใส่อะไรอีกล่ะ
เอา เอานะเห็นอะไร สีถ้วยเล็กๆไหมเห็นไข่ไหมอันไหนไข่นะลองดูซิอันไหนไข่
นี่ไง
อ่าใช่ จะให้ใส่จะใส่ไข่ไหม ใส่ไหม
โอ้ก็เอาที่ ส่งเวรอะไรก็บอกมาเลย
อ๋อโอเค อันนะ น้ำในนั้นเดือดเยอะแล้วใส่ไข่ไหม
เริ่มเดือด
อ่าใส่ไข่เลยใส่ไข่เลย
โอ้ย
ค่อยๆเทลงไปนะ
โอเค
โอเคค่อยๆเทลงไป อ่ะนะใช้ช้อนอันนี้ก็ได้อ่ะ
ชีวิต โอเค
หนูขอโทษนะจ๊ะ
ขูดเลยเนาะ
อ่ะขูดเลยก็ได้นะจะขูดใช่ไหม อ่าโอเค โอ้ขูดหมดเลยเหรอโอเคโอเคโอเค
ชีวิตเรายังไงอะพาดุลจิตใจเราหมดเลย
อืม
พี่โนพี่ดนัยพี่ศักดินเดี๋ยวก็มากันเต็มเลยนะ
โอเค อ่า
คนเลยนะ
น่าจะคนเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย นั่นไปเนี่ย
อ่ะ อ่ะได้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 อ่ะอ่ะโอเคนะอ๋อน่าจะกดลงไปใช่ไหม
มันโรยอย่างเงี้ย เออ
อ่ะค่อยๆกดลงไปนะค่อยๆกดลงไป เอ๊ะใส่ผักดีไหมใส่ผักดีไหมนะเห็นผักไหม
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใส่ไหม
เธอจะทานก็ใส่
ทานด้วยกันไหม เอาไหม
ก็ได้
อ่าใส่ใส่ใส่
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยก็ได้จ้ะนะ
โอ้ยชีวิตเรานะเรารู้เรื่องดีหมดเลยพระสงฆ์จุนเจือในจิตใจเราหมดเลย
มันเป็นอันนี้มันเป็นต้นดอกหอมนะคะไม่ใช่ต้นหอมนะก็เลยหั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อย
พี่ชายเธอ ในมโนดเดี๋ยวมากันเต็มแล้ว
โอเค ค่อยๆใส่นะนะระวังหม้อนะหม้อร้อนนะ
โอเค
โอเค อ่าโอเค
โอเคคนเลยไหม
นะคนเลยใช่ไหมโอเคโอเคต้องกดก่อนใช่ไหม
โอ เค เธอก็ทานมาทานเลยนะเดี๋ยวถ้าทานเนี่ย
โอเค อันนี้นะอันนี้นะ
เพราะว่าพระโดนจิตใจเราเยอะอย่างจริงจังและจริงใจพูดภาพให้เรา
นะ นะหิวไหมเนี่ยหิวป่ะ
ยังไม่หิว
ยังไม่หิวใช่ป่ะ
จ้า
เพราะว่าน้าเพิ่งทานไปเนาะเพราะว่าเจ๊จุกไม่ให้น้ากินมาม่าเอ้ยอุ้ยไม่ให้กิน ไอเนี่ย
ชีวิตจริงเราอะรู้เลิศเลอหมดแล้ว
นะใส่ผักอีกอย่างหนึ่งไหม ผักสีขาวอ่ะเขาเรียกว่าเห็ดใส่ลงไปด้วยไหม
เอาจะใส่ได้ก็บอกให้ใส่ใส่เลยเหรอ
ใส่ใส่ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โอเค
ทำให้มันกระจายออกจากกันเนาะโอ้บี้ด้วยโอ้โหเก่งมากค่อยๆค่อยๆเอาลงไป
เพราะว่า เดี๋ยวชีวิตเราพารู้เลยชีวิตเธอรู้ไหมเธอเป็นคน จังหวัด ที่เธอรู้จักไปวัดเป็นประจำมันอะรู้ดีนะ
อืม ทำไปเทศไปนะคะ
เดี๋ยวพูดได้เดี๋ยวมากันเต็มเลย
อืม อืม
นี่ใส่พอยัง
ใส่ให้หมดไปเลย
โอ้ยหมดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
นี่แหละเรารู้หมดแล้วอะไรคืออะไร
ทำไปเรียกพวกไปนะจ๊ะ
พระพูดเราเต็มที่หมด
มันเอาออกได้ไหมมันแน่นไปไหม
นี่ไงนั่งอยู่กำลังบิดอยู่
อ่า กำลังบิดเหรอโอเคเขากำลังขยี้เห็ดเข็มทองอยู่นะคะเพราะว่ามันติดกัน
เนี่ยพระดวงใจเราเยอะเลย
อืมอืม
แต่เดี๋ยวเป็นจริงในชีวิตหมดแล้ว
จ้ะเข้าไปใกล้ก็
พี่โนพี่ดนัยที่พี่ศักดิ์นินเจ๊จุกเจ้านาโอ้ยพระพูดอย่างนี้เลย มากันหมด
เดือดย่างเดือดแล้วนะใส่ผักได้แล้วมั้ง
โอเคนะ
เดี๋ยวน้ำมันล้นออกมาโอเค
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเธอก็กินเธอจะไม่กินอย่างนี้หรอกนะ
เอาไม่กิน <laughs> เจ๊ไม่กิน <laughs> มันน่าอร่อยนะเจ๊
เพราะว่า โอ้ย ชีวิตเราเหลือเลิศเลยนะ เดี๋ยวใครมาพูดอะไรยังไงนะพระสงฆ์บอกเขารู้เรื่องนะ
อ๋อ อ๋อเลอเลิศกินอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ โอเคเข้าใจแล้ว
เจ๊จุกเจอหนาด้านในมโนด
โอ้ต้องเอาช้อนกดลงไปไหม
โอเคกดให้มึงนั่นแหละ
อ่าโอเค
โอเค เพราะ เรารู้ดีหมดเลยพระจงเจอเราให้เรารู้ดี
อื ม
ชีวิตคริสตังพ่อแม่ พ่อสถานแม่สะอิ่งเจ๊จุกเจอหนาด้านในมโนดเดี๋ยวมากันเต็ม
โอ้โห เชฟต้อยสุดยอดเลยจ้ะ
เดี๋ยวมากันเต็มที่
น้าต้องปิดฝาหม้อไหมหรือว่าไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิดหรอกเดี๋ยวมันเหี่ยว
อ๋อเดี๋ยวมันเหี่ยวแล้ว อ๋
เดี๋ยวเธอก็ทานนี่เจ๊ไม่ทานนะ
อ เอาเหรอ
อิ่มมากอย่างนี้
โอ้อิ่ม
ชีวิตจริงเราไม่ใช่อย่างนี้พระสงฆ์พูดเลยเขาบอกชื่อเราหมดเลย
อ๋อไม่ใช่อย่างนี้อืม ชีวิตจริงเจ๊เขา
จากนินรัตดาวาสนาดานในมโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงเดี๋ยวมากันเต็มที่เลย
<laughs> อ๋อเจ๊ชีวิตจริงเจ๊ไม่ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนอะอ๋อไม่เคย
ไม่เคย โอ้เพราะเราไม่เคยทานอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ อ๋อเจ๊ไม่เคยทานนะจ๊ะ
เธอจะทานใช่ไหมล่ะจะคนๆให้
โอ้ขอบคุณมากเลยจ้า
นี่ไง
โอ้โหมันเดือดแล้วไหมนะ
เออ
เดือดแล้วเนาะ
นี่แหละเดี๋ยว
อุ้ยนะแต่ว่ามันเยอะนะนะแบ่งกับหนูไหม
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเนาะ
เพราะว่าชีวิตเรายังไงพระรู้ดีหมด
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาไม่ทิ้งเลยเขาพูดอย่างนี้เธอไปวัดเป็นประจำนะ
อืม
ผมรู้ดีใคร มาทำเธอยังไงเดี๋ยวมีอันเป็นไปในชีวิต
โอ้ยเจ๊มันเดือดปุบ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 เลยเนาะ
เดี๋ยวความจริงก็เกิดขึ้นพระสงฆ์พูดอย่างนี้
โอเค
ทำพิธีให้เห็นเลย
เจ๊ว่ามันสุกหรือยังอะจ๊ะ
จะสุกเล่น
จะสุกแล้วใช่ไหม
นี่ยังนั่นอยู่เลย
อ๋อโอเคผักมันสุกยัง
ชีวิตเรา เดี๋ยวพระจะสร้างสรรค์หมด
เจ๊ เจ๊ผักสุกยัง
เนี่ยสุกแล้วนะ
สุกแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเกินไปเนาะ
เธอมาทานเถอะ
ดิกินด้วยกันไหม
เธอเป็นคนดีเจ๊ไม่ทาน
หรอ
ไม่เคยทานอย่างนี้เลย
อ๋อ
ชีวิตจริงนะคุณพ่อสถานคุณแม่ใส่อิ่ง
อืม
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
โอ้เรียกมากินให้หมดทุกคนเลย เอาไหม
ไม่เคยเรียก
ไม่หนูแบ่ง
บ้านนี้ ไม่มีนะเดี๋ยวตำรวจมากันหมดเลย
เอาละทำอาหารไปเรียกตำรวจไป
เขาจำเหตุการณ์ได้หมด เขาจะให้ดูชีวิตประจำวันบ้านเรา
นะ นะจ๋าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก
เห็นทำอาหารกลัวจะเหนื่อย
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้ไม่เหนื่อยหรอก
อ้าวก็เป็นห่วงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะพารู้จิตใจเราหมดเลย
อืม เมื่อยยังเมื่อยยังสุกยังสุกยัง
เธอจะทานก็มาทานเด้
ได้ไหมหนูหิวมากเลยเนี่ยเจ๊
เอาเลยทานเยอะๆไปเลยเธอเป็นคนดีอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยมันนั่นหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว โอ้
โอ้ยชีวิตเรานะ พระพูดกับเราเลยใครอย่ามาจุนเจือเธอนะ
อ้าว <laughs> ใครอย่ามาจุนเจือเหรอ
ชีวิตไปวัดบ่อยครั้งเลยใส่ลุงจิต
อื
เขาพูดถึงพระหมดเลยให้พระรับรู้ให้หมด
ม น้าจะเอาส้มไหมเดี๋ยวไปหยิบส้มมาให้
ส้มอะไรอ่ะ
ส้มมาที่มันเป็นผลไม้เอาไหม
ของใครเขาล่ะ
ของหนูเนี่ยแหละซื้อมาให้เนี่ยเอาไหม
เธออยู่นี่ได้ยังไงล่ะ
อ้าวก็นี่บ้านหนูอ่ะ
โอ้ยชีวิตจริงเราเป็นใครเรารู้เรื่องหมดเลย
รู้เรื่องว่าไงอ่ะ
คุณพ่อสถานคุณแม่ใส่อิ่ง
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเป็นประจำในชีวิตเลยพระสงฆ์พูดกับเรา
แล้วตอนนี้เจ๊อยู่ที่ไหนเนี่ย
เอาเถอะ
ตอนเนี้ย
พระพูดของเราหมดแล้ว
เจ๊อยู่ที่โรงเรียนสอนทำอาหารรู้ป่ะ
ไม่ใช่โรงเรียนนี่บ้านคน
อ้าวนี่เป็น นี่โรงเรียน
อุ้ยจะเป็นโรงเรียนได้ยังไงล่ะ
นี่เป็นโรงเรียนสอนเชฟ
ไม่ใช่เลย่
ใช
อุ้ยบ้านเนี่ยเดี๋ยวมากันเต็มที่
โอ้โหตอนนี้เจ๊
พระบอกไม่ต้องจุนเจือนะ
ทำอาหารเก่งขึ้นเยอะหลายอย่างเลยเนี่ย
ไม่ได้หลายอย่างหรอก
เอาเหรอสุกยัง
เจ๊จุกคนนั้นแหละเดี๋ยวก็มาหมดแล้วเนี่ยพระสงฆ์สั่งการหมดเลย
เห็นไหมคะ ให้เจ๊จุกทำอาหารให้กินตั้งแต่เล็กจนโต
ไม่ต้องพูดหรอกว่าเราดีเลิศ
โตจนป่านนี้ก็ยังให้เจ๊จุกทำให้ทานอยู่นะจ๊ะ
โอ้ยไม่ต้องพูดอย่างนี้หรอกตำรวจ
โอเคค่ะผ่านไปอีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไข่ใส่ผัก
เพื่อนพี่โนดเนี่ยมีเพื่อนตำรวจเยอะ นี่สุกเรียงเราจะได้ปิด
สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวหนูปิดเองนะเดี๋ยวโดนร้อน
โอเค เธอแหละมาทานเถอะเจ๊ไม่ทานหรอกอย่างเงี้ยนะ
โอเค เจ๊ไม่ยอมทานนะคะเพราะเจ๊ไม่เคยทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ก็เสร็จ
ว่าชีวิตบ้านเราเป็นยังไงพระรู้เรื่องหมดเลย
เจ๊ อันนี้ของหนูเนาะโอ้
ทานไปเลยให้สบายใจเลย
ขอบคุณ เสร็จจอยนะคะเสร็จจอยโอเคค่ะเดี๋ยวเจอ
ทำอะไร ไม่ปิดเหรอ
เดี๋ยวหนูปิดเองจ้ะนะเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะสำหรับเมนูวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ พระกำลังทำบัญชาการให้เรารู้เรื่องหมดเลย บอกพี่โนดเนี่ยนะเป็นพี่ชายที่แท้จริงเธอเป็นตำรวจมีเพื่อนเยอะ
เรียกพี่น้องเรียกอีกแล้วทำอาหารก็เรียกพี่น้อง
เยอะนะ
อ๋อมีเยอะเลยต้องเรียกใช่ไหม
เจ๊จุกเจ้านาดาในมาโนด
โอเค
พระผู้บอกให้พูดเป็นเรื่องจริงไปเลย
โอเคไปแล้วเดี๋ยวบะหมี่จอยจะเละซะก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอเค